สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผม Champ Peerapol ครับ ทุกวันจันทร์นะฮะจะเป็นวันที่เราประกาศว่าบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือด เราจะต้องสนับสนุนนะครับ ฟุตบอลไทยทุกระดับคุณผู้ชมครับปกตินะฮะเรามักจะดูลีกสูงสุดของประเทศไทย นั่นก็คือทางด้านของ โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับแต่วันนี้ฮะคุณผู้ชมครับลงมาหนึ่งลีกความสำคัญความเข้มข้น ไม่แพ้กันเลยครับกับ Yamaha League-1 นะครับเพราะวันที่ผมกำลังเสนอเรื่องนี้อยู่นั้น ก็ผ่านครึ่งฤดูกาลไปแล้ว ทุกช็อตเด็ดของ Yamaha League-1 มีอะไร เรา จัดไป นี่คือ Yamaha League-1 นะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือจบฤดูกาลทีมแชมป์รองแชมป์แล้วก็ที่ สาม ก็จะได้เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของไทย แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทีมอันดับหนึ่งของลีกวันณขณะนี้นครราชสีมา เอฟ ซี ฟอร์มจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ มีคิวนะครับ บุกลงใต้มาเยือนกระบี่ครับ แฟนๆโคราชนี่สุดยอดนะฮะ เดินทางเกิน สิบ กว่าชั่วโมง โอ้โห มากันหลายร้อยเลยครับ แต่กระบี่นะครับ ในชุดเสื้อสีเหลืองอยู่อันดับ สิบสาม แม้จะเสี่ยงตกชั้นครับ แต่แค่ แปด นาทีครับ โอลิเวรานี่เป็นทางด้านผู้เล่นจากบราซิล ส่งให้กับทางด้านชอนแบล็กกองหน้าจากฮอลแลนด์ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์กระบี่ขึ้นนำนะฮะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับ อิทธิพลแก้วเขียวโยนให้กับทางด้านเอริวาลโดโอลิเวรานี่แหละครับ หลุดเข้ามาโอลิเวราซัดติดทางด้านของกำพล โอลิเวรายังได้บอลนะครับ จ่ายให้กับทางด้านสมนึก แก้วอาพร สองศูนย์นะโอ้โห กระบี่นำทีมจ่าฝูงไปแล้ว สอง ลูกนะครับ เหลืออีก สิบสี่ นาทีสุดท้ายโคราชว่าอย่างไร ในชุดเข้มนะครับ ลุยขึ้นมาแล้วเพโตรวิชปาดเข้ากลางสราวุธจันทพันธ์ฮะไล่มาแล้วครับ หนึ่งประตูต่อสอง ทางด้านของโคราชนะฮะ และก่อนหมดเวลา สี่ นาทีนาทีที่ แปดสิบหก โคราชกับโอกาสสุดท้ายโยนฟรีคิกและดูฮะ โกกระบี่รับบอลหลุดมือไกลเกียรติเบียดตะคุโขเข้าไป สอง ประตูต่อสอง ครับ โอ้โห เท่ากับว่าโคราชจ่าฝูงนะฮะ ยิง สอง ลูกใน สิบสี่ นาทีสุดท้าย ไล่เจ้ากระบี่ สองสอง จบครึ่งฤดูกาลนะครับ เป็นจ่าฝูงนะครับ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง นำที่ สอง ถึง ห้า แต้ม ก็ลุ้นกันอีกมันนะสำหรับทางด้านของลีกวันนะฮะ พูดถึงความเข้มข้นไปแล้วมาดูช็อตเด็ดๆในการยิงประตูบ้างช็อตไหนเจ๋งสุดเราจัดไปใน สาม ที่สุด อันดับ สาม นักเตะโคเรียน วูกุนยองซัดแน่นๆโอปะนครปฐมสไตล์ Number two ยูอิชิยามาอุชิ ชิปชิปชิวชิวสุโคย และสุดยอดลูกยิงประจำสัปดาห์ร้อยเอ็ดจัดไปปรัชญาสิทธิโคกเชตสะใจ ส่วนใครอยากดูสรุปบอลโลกแบบมันและฮาเย็นนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจอกันใน Top News ทางช่อง สาม เอส ดี Variety ช่อง ยี่สิบแปด และ สามสิบแปด ครับ